รักน้ำรักปลารักโบนะจ๊ะ ความรักของโบใช่ไหมโบรู้สึกว่าชอบอะไรที่มันโอเคอะพ่อแม่โอเคเราโอเคเข้ากับทุกคนได้เราโอเค เคยวาดฝันฮะว่าชอบหนุ่มตี๋มาก ชอบแบบอย่างเงี้ยตี๋อย่างเงี้ยอย่างงี้ก็ตี๋นะชอบแบบหนุ่มตี๋ขาวสูงอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่เคยเจอเลยไม่เคยเข้ามาในชีวิตเลย เจอแต่แบบผิวเข้มคิ้วดกอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละฮะเราก็ไม่อยากคาดหวังที่จะเจออะไรพวกนี้ฝันไปแล้วไม่เจอแล้วก็ไม่รู้จะฝันทำไมก็เลยรู้สึกว่าเอาณปัจจุบันดีกว่าแต่ถ้าได้หนุ่มตี๋ก็ happy ฮะโอ้ยอย่าเด็กเยอะอย่าเด็กกับเราแบบห่างเป็น10 ปีอย่างเงี้ย อันนั้นเป็นลูกเถอะนี่เกลียดผู้ชายที่แบบไม่รู้จักการให้เกียรติผู้หญิงมาก เรายังรู้สึกบางทีแบบผู้ชายบางคนเนี้ยเรายังแมนกว่าเขาเลยอะ แค่เปิดประตูให้ผู้หญิงแค่นี้ทำไมทำไม่ได้ มันไม่ได้มือไม่ได้แบบอย่างเงี้ยไม่ได้มีไม่มีกล้ามเนื้อหรือไงถึงแบบเปิดไม่ได้อะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ยากอยากให้แบบความเป็นสุภาพบุรุษอย่างเงี้ยมีอยู่ในตัวแค่นั้นแหละค่ะ